อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่
นครนายก
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปพักแบบกางเต็นท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Inzpy
Inzpy วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่
นครนายก
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปพักแบบกางเต็นท์
กางเต็นท์เป็นทริปกางเต็นท์ทริปแรกของเราใน Inzpy เลยนะ
ใช่ สำหรับวันนี้ข้าวของเราเยอะขนาดนี้แล้วเราจะเดินทางไปนครนายกโดยรถ
ใช่ ค่ะ รถ Ford Everest คันนี้เลยนะคะทุกคนอ่าเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวเราจะทำการขนอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยขึ้นรถนะคะ
ค่ะ ไปลุยเลยไหม
อ่ะ อ่ะลุยเลย
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ตั้งแคมป์วันนี้ของเรากันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Three River
รีเวอร์แคมป์เดี๋ยวเราจะทำการค้นสัมภาระของเรานะไปแล้วก็ไปเลือกสถานที่ตั้งแคมป์กันนะคะ
ขนของ ใช่ ใช่ค่ะ เฮ้ยเหนื่อยจัด
ตอนนี้
เพราะว่ากางเต็นท์กันไปแบบว่าสองเต็นท์นะคะทุกคนก็จะมี
สองเต็นท์หนึ่งทับ
ใช่ ก็จะมีเต็นท์ที่เรากางไปโชว์เมื่อกี้นี้นอร์ดิก
นอร์ดิกยาดุล
เออ ห้าจุดห้าแล้วก็ตัวโดมอีก
ใช่แล้วก็มีแอสการ์ด
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะอากาศมันก็มีลมพัดมีอะไรนะเออบรรยากาศดีอยู่ติดริมน้ำแต่ว่า
ค่ะ อืม
ใช้แรงไปเยอะแล้วก็คือกลางช่วงบ่ายแดดมันแรงไง
ใช่ แล้วก็มือเลอะๆแบบนี้นะคะ คืออยากแนะนำมากเลยตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแผ่นทิชชู่น้ำเกลือนะทุกคน มันสามารถใช้เช็ดได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นน้ำเกลือบริสุทธิ์อะไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์นะคะ
ใช่
เนี่ยมือ
เช็ดตัวได
ใช
้เช็ดหน้าได้ก็คือใช้แทนแบบ
่
cleansing แบบเช็ดเครื่องสำอางได้นะอันนี้
ใช่ค่ะ ก็คือแบบ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ใช่ ยังไงแช่แบบเย็นๆนะโอ้โหดีมาก
โอ้เนาะถ้าได้แช่เย็นๆเนาะ
เออ
บรรยากาศที่นี่คือดีมากนะคะทุกคนเห็นตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ใช่ไหมแต่ข้างหน้าของเรานู้นก็คือจะเป็นวิวลำธารนะเห็นแล้วแบบอยากเล่นมากเลยตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวเคลียร์ของอะไรกันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะแอบลงไปเล่นน้ำกันสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงเย็นนี้เราก็จะมีทำอาหารกันนะคะทุกคนเราจะทำครัวกันนะคะ ดูดี
ถึงเวลา ที่เราจะมา
ทำอาหารนะคะ
เออรับประทานกัน เราก็จะทำแบบ เบาๆพอแบบเพื่อกิ่นกรุบกริบ
ใช เห็นอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ทุกคนจากร้าน Outdoor Styles ขอพูดย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
เต็นท์ที่ได้มาก็คือจะเป็นตัว Nordic ยาดุลใช่ไหม ห้าจุดห้า
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Nordic เหมือนกัน เป็นตัวทรงโดม
อืม ใช่
แอสการ์ด เจ็ดจุดหนึ่งอ่ะ tarp เหมือนกันค่ะ
อืม
tarp ก็เป็นของแบรนด์ Nordic เช่นกัน ก็คือ tarp ใหญ่มาก
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา
ใช่
เอามาในวันนี้ที่ทุกทุกคนเห็นเราเอามาจากร้าน
อืม Outdoor Style
Outdoor Style
ใช่
แต่ว่าประเด็นคือ เราไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเราจะซื้อทั้งหมดเนี่ย
ใช่
คิดว่าน่าจะหลายแสนนะ
<laughs>
หลายแสนอะ
เพราะฉะนั้น เราก็เลยทำการ
เช่ามานะคะ
เช่ามา
ซึ่งที่ Outdoor Style นี่เขาก็จะมีแบบ
อืม
Outdoor Style Rental ก็คือสามารถให้เช่าอุปกรณ์กางเต็นท์ได้ด้วย
ใช่ ของที่เขาให้เช่านี่มีเยอะมากๆจริงๆ
ใช่คือมีหลายอย่างมาก
ครบอะสำหรับใครที่ไม่มีอะไรเลยแบบเราอะก็สามารถไปเช่าได้เลย
ใช่ครบเลย อืม สมมติว่าเช่าไปแล้วอย่างเงี้ย เออ แล้วรู้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราถูกใจ เราอยาก
อยากซื้อ
อยากซื้อ เขาก็จะแบบว่ามีคูปองคืนค่าเช่าให้นะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงเส้นราชพฤกษ์นะ อยู่ในโครงการสวนดอกลำเจียกอืม
ไปดูคลิป
เออ
คลิปแรกของเราได้ เพราะว่าคลิปแรกของเราเราพาไปทุกคนไปเลือกซื้อเอ่อทัวร์ร้านที่เป็นเป็นร้านขาย
ใช่ใช่ ไปทัวร์ร้านอืม อืม
อืมอันโหร้านขายของเขาก็เยอะมาก
เยอะจริง มีทุกอย่างให้เลือกสรร
อืม
วันนี้เราก็แบบเบาๆ อ่ะก็ เห็นเขาทำก็อ่ะลองมาทำบ้างนะคะ ก็จะมีเนื้อย่าง
อืม
อ่ะ
ตรงนี้น่าจะสุกแล้ว
พวกข้าวโพดข้าวโพดหอืม
อ ม
original original
Original.
หอมมาสั่นเห็ด <laughs> เห็ดออริออรินจิ
ออริจิ original อ่ะ
หอม original มาก
เออ เอาสิ ที่พักของเราอะธรีรีเวอร์แค้มป์
อืม
อืม ก็คือบรรยากาศดีมาก ออกเสียงให้ถูกนะ
ใช่ค่ะ
ทรี
ที่ที่แปลว่าสาม
ทรีอืม
three อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ใช่
ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมาก แล้วก็ที่นี่จะติดลำธารลำธารจะสวยมาก แล้วก็เขาจะบอกว่า signature ของเขาอ่ะ ก็คือจะมีน้องวัวใช่ไหมที่เราเห็นเออ
ใช่ อืม
ก็จะเดินผ่านลำธารแล้วโอ้
ก็มีต้นไม้ใหญ่ มีลำธารมีพื้นที่สีเขียว
ธรรมชาติมาก อืม
ลมพัดเย็นสบาย เหมาะกับการแคมแคมปิ้งมาก คือที่เนี่ยเขาก็จะจำจำกัดเสียง แบบว่าปกติเรามาแคมป์ใช่ไหมหลังสี่ทุ่มเลยเขาก็จะห้ามมีเสียงแหละเพราะฉะนั้น
เออ อืม ก็งดใช้เสียง
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รีบกินรีบนอน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะตื่นกันแต่เช้า พาไปเที่ยวที่
อะไรนะ
เขาช่องลมแม่
<laughs> ทำไมชอบลืมวะ เป็นไรวะเนี่ย
พรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไป
ไปดู
ล่องเรือไปชมน้ำตก
อืม
แล้วก็ไปเดินแบบในในบรรยากาศที่แบบ
ใช่ ดื่มด่ำบรรยากาศที่แบบธรรมชาติจริงๆ
ใช่
ข้างหลังของเรานั้นคือ
ทางที่เราจะต้องไปลงเรือ
ใช่ค่ะ
ดูนะมองเห็นไกลๆนะ เห็นไหมนั่นน่ะ
อืม
ไอ้ขาลง
ก็ไกลใช้ได้นะคะทุกคน
ไอ้ขาลงอะไม่ทันไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ขาขึ้นนี่สิ
อืม <laughs>